สวัสดีครับ ABC Remap นะครับ วันนี้พบกับผมนะครับต่ายนะครับต่าย ABC นะครับ วันนี้จะมาจูน remap ผมเรียก remap เพียวๆนะครับ remap หอบนะครับ หอบแบบว่าถ้าไม่เปิดแอร์หอบ แต่ถ้าเปิดแอร์ก็จะไม่หอบนะครับ ทีนี้ผมจูนไปแล้วนะครับ ไททันชุดไฟเดิมนะครับ ไม่ใช่ชุดไฟ D-Max นะครับ เราลองเคลียร์คันเร่งนิดนึงนะครับ ก็จะหอบประมาณนี้นะครับ หอบพองามครับกำลังโอเคนะครับ จุดหอบแบบนี้คือคล้ายๆจุดหอบแบบนี้คือผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับยุ่งเกี่ยวกับพวกดันรางกับยกหัวฉีดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรถจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ การเดินเบาจะไม่มีปัญหานะครับ จะมีปัญหาเรื่องหัวฉีดเรื่องแรงดันนะครับ แรงดันเกินไม่มีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำในส่วนนั้นนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมทำส่วนอื่นนะครับ ให้ไปหากันเองนะครับ แต่รู้ว่ามันทำได้นะครับ ผมลองเปิดแอร์นะครับ ผมลองเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์มันจะไม่หอบนะครับ ตามที่เรา remap ตามที่เราจูนไว้นะครับ มันต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ ตามที่ผมจูนไว้นะครับ มันจะไม่หอบนะครับ อันนี้คือ remap หอบด้วย remap เพียวนะครับ ไม่มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ไม่มีคันเร่งไฟฟ้านะครับ ผมปิดแอร์อีกรอบนะครับนี่ก็หอบมาทันทีเลยนะครับ โอเคนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเปิดแอร์อีกรอบเห็นไหมครับ เปิดแอร์อีกรอบ เงียบนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบหอบนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับผม